สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีนะคะ วันนี้นะคะก็เฟิร์นก็ฉายเดี่ยวนะคะฉายเดี่ยว เดี๋ยววันนี้เรา จะมาทำกับข้าวนะคะ แต่ว่าทำแบบอาหาร ที่ หากินไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากนะคะ แต่ว่าหากินอร่อยอร่อยยาก ก็เลยอยากจะทำ ข้าวหมกไก่อะค่ะให้ทุกคนกิน ให้คุณยายเนี่ยชวน เพื่อนๆแก๊งสวมาค่ะ อาจจะไม่ครบแต่ว่า เราก็ชวนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกับข้าวกันก่อนนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะมาค่ะ เพราะว่าขั้นตอนมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะคะ ก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะทำการคั่ว เครื่องเทศ เดี๋ยวใส่ส่วนผสมเอาไว้ ด้านใต้คลิปใหญ่ๆลงก่อน คั่ว เริ่มได้กลิ่นของอบเชยแล้ว เราก็ ใส่พริกไทยดำ แล้วก็เห็น แล้วก็ กานพลู ใส่พริกลงไป อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ พริกชี้ฟ้าเดี๋ยวเราจะตัดเอาเม็ดออก เอาแต่ข้างนอกมันเปลือกมัน ลงใบกระวานอินเดีย ใบกระวานอินเดียมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะแบบไม่ใช่เบลีฟที่ตุรกีนะ อันนี้ซื้อจากร้านเครื่องเทศอินเดียหมดเลยนะ อันนี้ก็คือเม็ดผักชี แล้วก็ยี่หร่าใส่ลงไป คั่วให้หอมเลย พอลูกผักชีได้กลิ่นลูกผักชีกับยี่หร่าก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เนี่ยเครื่องเทศสดมากเลยอะ อันไหนที่มันอันนี้ก็เอาออก ไม่เป็นไร ไปหมักกันเลยค่ะ ส่วนผสมต่อไปก็มีหอมแดงนะคะ หอมแดงที่มันเป็นหัวใหญ่ๆเนาะ แล้วก็มีขิงนะคะ แล้วก็มี กระเทียม กระเทียมใช้กระเทียมจีนนะคะ หอม ลงไปผสมกันเนาะ น้ำครึ่งถ้วย ค่ะก็ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราเอาลงไปหมักไก่เลยค่ะ ก็คือไก่นะคะ ที่เป็นส่วนสะโพกแล้วก็ มีปีกหลงมา2ชิ้นนะคะ ล้างเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเอาอันนี้เดี๋ยวเอา น้ำออกให้หมดนะคะก่อนอื่นนะคะนม ใช้นมสดค่ะถ้าไม่มีโยเกิร์ต ก็ใช้นมสดแล้วก็บีบมะนาวลงไป ก็ได้นะคะหรือจะใครจะใช้โยเกิร์ตก็ได้ แล้วก็คนแล้วก็ทิ้งไว้ สักแป๊บหนึ่งนะคะหรือไม่ทิ้งก็ได้นะถ้ารีบ ไก่ เสร็จแล้วใช้เครื่องเทศนะคะที่เราปั่นเอาไว้ใส่ลงไป ถ้าใครชอบมากก็5ช้อนโต๊ะ ใครชอบน้อยก็ 3-4 ช้อนโต๊ะก็ได้ที่เราปั่นเมื่อกี้ค่ะใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ใส่เกลือนะคะ ก็จะใช้น้ำตาลประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะใช้ช้อนกินข้าวเนี่ยแหละแล้วก็เกลือ ก็ขยำต่อ ถ้าใครชอบเหลืองกว่านี้ก็ อยากจะใส่ขมิ้นเพิ่มก็ได้นะคะค่ะก็เป็นหอมแดงนะคะที่เรา ซอยเอาไว้นะคะแล้วก็เอาไปล้างน้ำเย็นแล้วก็ผึ่งให้มันหมาดๆนะคะ เราจะมาเจียว สวัสดีค่ะ นางสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้ำหมัด เป็นไง FC คิดถึง FC คิดถึงน้ำหมัดมากเลยคู่จิ้นลุง เสียดายแล้วสับไม่ได้มา หิวกันยังคะอีกสักพักเลยอะ
อะไรไม่รีบ
ดูเขาทำเนี่ย
ให้ช่วยอะไร
อ๋อเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเหลือแค่เดี๋ยวหุงข้าวก็เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะก่อนเลย สวัสดีค่ะหมีก่อนค่ะ
แล้วเอาไฟออกมา อยู่
แม่บอก เขาเชื่อใจว่าผู้หญิงคนนี้ธรรมะธรรมะโม พูดจาเนี่ยพี่ก็ไม่เอาพี่พูดตรงๆ ไม่ไปไม่ไปเมื่อวาน
ก็บางทีก็เอาที่ไปเข้าแบงก์ก็ได้
ใส่ชาร์จ
มันต้องเอาไปอุ่นก่อนนะไม่ก็เอาไปแช่แล้วก็เอาไปต้ม หม้อ
แล้วก็อันไหนหนา
หม้อนั่นอะ
อันไหนหนาจะนิ่ม
สมุนไพรเมื่อกี้
อะไรลูก
ต้มค่ะ
ตอนนี้งานยุ่ง
พลาสติก
เขา25ที่นี่ไม่รู้ มันไม่จำเป็นต้องเอานี่
เออ
นี่เขาเอ้ยไม่ใช่เขาเสนอให้เรา
ถามก็ได้นะตัวเองเดี๋ยวแปลงข้างหลังหมอไปดูป่ะ แล้วก็นี่นะหัวก็มานั่งข้างนอกได้หาที่โต๊ะข้างนอก
ข้าวหมก
ข้าวหมก ใช้ตาไหมค่ะ
ไม่ใช่แล้ว
นะ
ไปกินยา
ไปกินยาเลยกินยา
อีก5 นาที
ให้
ให้มันละอุ
มันละอุก่อน
ทั่วกันยายตักเสิร์ฟเลยค่ะ ใครจะเป็นหน่วยกล้าตายคะ
คุณยายหิว
เอาก็เอาข้าวออก
อ่ะก้งเอาไปก่อนเลย
เอาข้าวออก
นี่มันไม่ได้เยอะหรอกมันไก่โอ้
นี่ไก่ค่ะ
ต้องกินไก่ได้
ไก่ของเขาช่วงนี้เขาไดเอท
ต้องได้ละวันเดียว
นี่ค่ะ โรยเลยค่ะ
มาเลย คิว รอแถว
นี่เราชอบหัวหอมเยอะๆนะคุยนะอร่อยนะ
นิดเดียวนะเขาเอา
ผักชี
ผักชีกุ้งจะเอาอะไร
นี่ไง
ใส่แล้ว
เขาใส่แล้วอ่ะ
ใส่อีกได้ใส่อีก
ได้หอมอร่อย
กุ้งชอบหัวหอม กุ้งจะเอาหัวหอมไปกินเลยอ่ะหัวหอมมากินแทน
อืม
กินผ่านนะคะกินผ่านละ
กินผ่าน <laughs> แต่รสชาติไม่รู้ ต้องการคำวิจารณ์เพราะว่าไม่เคยทำหม้อใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ข้าวผ่าน
น้ำจิ้มอยู่นี่
นี่ขนาดข้าวนะ ลองกินข้าวแล้วโอเค
คิวหนู
เดี๋ยวนะน้องเฟิร์นใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆหนูอย่ามองแล้ว
คนทำนี่แบบ
น้ำมันเอ็กไปด้วยเดี๋ยวโอเคนะ
เท่าไหร่ ให้คะแนนเท่าไหร่ <laughs> ถ้าได้แบบหมักนานกว่านี้หน่อยก็จะแบบโอเคกว่านี้
อืม
อืม
อืมโอเค
ถึงเครื่องใช่ไหม
ถึงเครื่องกินเครื่องถึงกินเข้าไปแล้วกินเครื่องเข้าปาก
เออ
อืม
อร่อยกว่าตามร้านอาหารเอ้ยร้าน
อร่อยอร่อยอร่อยเพราะว่าถ้าตามร้านน่ะมันจะไม่มี ตามร้านมันจะแค่หอมขมิ้นอย่างเดียว
เผ็ดด้วยอะไร
อืม
มีพริกชี้ฟ้านิดนึงเป็นสูตรของทางเรา <laughs> ปกติเขาจะไม่ใส่แต่เราจะ
เพราะว่า
ใช่ใช่
แบบ
ถ้าซื้อตามร้านมันจะได้แต่กลิ่นขมิ้นกลิ่นขมิ้นอ่ะ
เพิ่มความเข้มข้น ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือเครื่องกะหรี่แต่อันนี้เราได้กลิ่นเครื่องเทศหอม
แล้วเครื่องเทศอะคั่วเอง
มันได้รสชาติอะหอมแล้วก็มันดีกว่าตามร้านทั่วไปดีกว่าตามร้านอ่ะ
อันนี้คือหมกไก่แท้ทรูแต่ไม่มากเกินใช่ไหมคะ
ไม่
มาก
ไม่มาก
เพราะว่าคนไทยอะบางคนเขาไม่ชอบเยอะแยะ
คนไทยจะไม่กินแรง
เยอะแยะเลยค่ะโห
เลย
อร่อยนะ
อร่อยมาก
อร่อยนะ
ไม่เผ็ดไม่อร่อย
Wow.
ๆอร่อย มากๆเลยแก
Miam, miam, miam.
You like okay this one?
Yes.
โอเค
อร่อยนะ
ชอบ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งเออเออ คนทำเห็นคนกินก็อิ่มนะ <laughs>
โอเค
เออ เออเออ นี่ point from 10
9.5.
เออโอเค โอเค
ไม่น้อยไปเลย
ปกติน้ำหมัดจะไม่ทานข้าวเย็นนะ แต่วันนี้มันเกิน
<laughs> เดี๋ยวน้ำมันเอาใส่กล่องกลับบ้านไปให้ที่บ้านชิมด้วยนะ
โอเค
เดี๋ยวจะ
พิเศษบ้างก็ได้เพื่อน
<laughs> เสียดายนะสัมไม่มา
อืม
อยากฟังรีวิวนะสัม
น้อยน้ำสามพูดมาหยุดเลยอ่ะ
แล้ว สามบอกว่าไงนะ เลื่อนไปได้ไหมไปทำวันอื่น
เรียนถูกใจวัยรุ่นไหมคะ
อร่อย
อะไรค่ะ
อยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ
<laughs> คุณยายอดข้าวทั้งวันเพื่อสิ่งนี้เลยใช่ไหม
อย่างนี้ค่ะ
ไม่เผ็ดไม่อร่อยอะลุงมาทำงานที่นี่มา
<laughs> เออ <laughs> เดี๋ยวไปเอากล่องให้
แต่โก้งตักข้าวเยอะนะปกติไม่เคยกินข้าวเยอะขนาดนี้นะ
ใช่ใช่เหมือนแมวดมอ่ะปกติกินข้าวนิด
อืม
วางไว้เดี๋ยวใส่กล่อง
เดียว
ให้เดี๋ยวแถมนี่นะ
ให้ อันไหนอันไหน
มีแถมด้วย
แถมนี่
เอาไก่ไปเยอะ
ใส่ไก่ไปซิ
สี่
นี่
ใส่หอมหอมเจียวหอม
หัวหอม
เออหอมเจียว
เจียว อาหารที่มาบนเครื่องบินนะได้กินไหมคุณพ่อ
ไม่ค่อยกินนะ
ไม่กิน
เออ
พี่หมัดคน
ขนกลับหมด
น้ำหมัดขนกลับหมดเลย พ่อเราส่งให้น้ำหมัดน้ำหมัดรับใส่กระเป๋า
ใครเอ่ยไม่สบาย
อันนี้ขนกลับแล้วค่ะ อร่อย
<laughs> ไก่ข้างบนเนาะ
เดี๋ยวเอาไก่ไว้ที่หลังก่อนเอาข้าวก่อน
อับเลตุลกีอับเลตุลกีไหนโชว์เสื้อกันเออ
เย่กันเนี่ยเย่กัน เย่
ไม่เบิ้ลเหรอไม่เบิ้ลเหรอ
อ๋อโอเค แล้ว
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ไม่อยากจะเชื่อ
National girl. Wow.
จึงมาก เออ จะเผ็ดไหมน่ะ
กินได้
โอ้ย ลีน่ากินงงน้ำเฟิร์นด้วยไม่เผ็ดด้วยเหรอ
โอ้ดูมันกินเลย
โอ้ยลีน่าโอ้ย
เพราะว่า
แม่สาวน้อยของน้ำเฟิร์น
ด้วย
โอ้
กินน่าเลี้ยงมาก
ให้เลิกตอนได้แต่ให้กินแบบให้ดูตรงปากมันจะ
ใจแบบ
น้ำจุ่มมันน้ำหน่อย
อร่อยใหญ่เลยเว้ยลูก
เพิ่งจะแห่ แต่ก็กินต่อนะ
อร่อยมากนะ
เอาข้าวไหมเดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวเปล่า
ยังกินแซ่บอยู่
ทุกอย่างนะแบงค์กินทุกอย่าง
ไก่อะไม่ค่อยนี่ ฉีกไก่ให้กินเออไก่จะไม่เผ็ดเท่าข้าวตอนกินไก่ ชอบตอนกินไก่โอ้ยนี่ต้องกลับไปสอนพี่แมทที่ตุรกีให้กินแบบนี้บ้าง
ไม่เอา
แมท แมทไม่กินแมทเหนื่อย
ไม่เกี่ยวอะไรจะกิน
ใช่แมทไม่กินแมทเหนื่อย
เป็นตัวเป็นหนุ่มแล้ว
จะสัมภาษณ์น้ำหมัดว่าคิดถึงตุรกีหรือเปล่าคะ
คิดถึงค่ะ
อยากไปตุรกีอีกไหม
ไป
โอ้ย
ไปไม่ต้องคิดเลยไป
ชอบมาก
ชอบมากเลย
ต้องไปขยับ
ไปแน่นอนต้องไปอีกครั้ง
เออ น้ำนักกงสัมภาษณ์นักกงคิดถึงตุรกีไหมคะ
คิดถึง แบบถึงลงคิดถึงทุกๆคนเลย
ตอนนี้ถ้าตุรกีแพงมากแพงกว่าตอนที่ไปครั้งล่าสุดเดี๋ยวนี้กินข้าวนอกบ้านเดือนหนึ่ง2 ครั้ง 3 ครั้งเอง เพราะว่าแพงแบบแพงจริงแพงค่าครองชีพอาหาร เนื้อค่ะเนื้อโลที่กินอะโลเกือบพันแล้วนะ
บ้านเรา200
ใช่
กว่าไม่เกิน300
ใช่เศษเนื้อที่เอาไปทำเนื้อบดอะโลละ500กว่าบาทอะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ไหนพี่ไก่กินข้าวยัง ข้าวหมกไก่อะอร่อยไหม ให้กี่คะแนน100 คะแนนโอ้ยโอ้ย